ดูแลดีค่ะพี่เขาใช้มาแค่ปีกว่าเอง แต่ว่าขายเพราะเหตุจำเป็น ไม่งั้นเขาไม่ขายหรอกเขายังบอกเสียดายรถอยู่เลย
เอาจริงๆก็ดูน่าเสียดายเหมือนกัน
ดูน่าเสียดายใช่ไหม
ใช่
รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ กับ Toyota Fortuner 2018 สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ คือชาวต่างชาติประเทศจีนค่ะ คุณหวูหมิงค่ะ มาขายก็เพราะว่าต้องกลับประเทศแล้วไม่ต้องการใช้รถแล้วค่ะ แล้วก็ที่มาขายง่ายตรงใจกับเราได้เลย ชาวต่างชาติไม่ต้องกังวล ขายแบบรวดเร็วเลยเซ็นเอกสารเรียบร้อยรับรถรับเงินกลับบ้านเลย มีบริการไปส่งถึงที่ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาขายแล้วกลัวการปัญหากันกลับบ้านค่ะรถคันนี้นะคะยังใหม่อยู่เลย เพิ่งจอดขายและของยังอยู่เลยเดี๋ยวอันนี้เราจะเคลียร์ให้ ส่วนลูกค้าของเรานะคะ คือมีน้องหมาน้องลาเต้มาด้วย มีใครที่กังวลเรื่องรอยขีดข่วนหรือจะเป็นกลิ่นอับต่างๆนะคะ เราก็จัดการให้หมดเลย รอเคลียร์รอดูของที่เราเคลียร์อีกทีหนึ่งว่าสภาพเป็นไง มาดูสภาพข้างในก่อนค่ะ ถึงเขาจะมีน้องหมาแต่ก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ เบาะสภาพเบาะสวยใหม่กริบเลย แทบไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องซ่อมอะไรเลย สีอะไรมาถ้ามันมีอะไรถลอกมาเราเก็บให้หมดเลย แต่ว่าคันเนี่ยไม่มีสีถลอกเลย ดูจากที่เห็นภายนอกนะคะ ส่วนภายในข้างหน้านะคะ ใหม่มากคือเงา จอเจออะไรคือพร้อมหมด ไฟไม่มีเสีย ครบ ใช่ค่ะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้เลยค่ะนี่ตั้งปรับเอียงขึ้นเอียงลงแล้วก็ปรับโยก ไม่ต้องห่วงค่ะ ดูแลดีค่ะพี่เขาใช้มาแค่ปีกว่าเอง แต่ว่าขายเพราะเหตุจำเป็น ไม่งั้นเขาไม่ขายหรอกเขายังบอกเสียดายรถอยู่เลย
เอาจริงๆก็ดูน่าเสียดายเหมือนกัน
ดูน่าเสียดายใช่ไหม
ใช่
อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาตีราคาให้เช็คก่อนได้ แล้วก็เอารถเข้ามาขายได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติเรารับหมดเลย เอกสารเรา list ให้หมดเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างไม่ต้องห่วง เราโอนให้เรียบร้อย หายกังวลค่ะ ที่ mcusedcar ค่ะ